สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีเมษนะจ๊ะยินดีต้อนรับชาวราศีเมษทุกคนเลย วันนี้เราจะมาพยากรณ์นะคะ ดวงรายเดือนในกลุ่มของชาวราศีเมษเนาะและเป็นการพยากรณ์ดวงรายเดือนช่วงกุมภาพันธ์ 2566 เป็นยังไงกันบ้างคะ สิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้ได้เริ่มทำแล้วหรือยังไม่มีคำว่าสายนะคะ เริ่มวันนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณไปเริ่มปลายปีนี้มันสายสุดๆจะสายแล้วนะคะ เริ่มได้เลยนะ เรามาดูดวงล่วงหน้ากันดีกว่าว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรทิศทางนะคะ ด้านการงานการเงินโชคลาภจะเป็นอย่างไรรู้เขารู้เราค่ะทำให้เราไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะ เรามาดูพลังงานของชาวราศีเมษกันก่อน พลังงานของชาวราศีเมษเป็นพลังงานของความเขาเรียกว่า มีอารมณ์ความรู้สึกที่น้อยอกน้อยใจเนาะเดือนนี้นะกุมภาพันธ์นี้นะแต่ว่ามันจะอยู่ในกลุ่มของความรัก อาจจะมีเกณฑ์น้อยใจคนรักเกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องอื่นน่าจะรับมือได้ งานเงินน่าจะรับมือได้ แต่ความรักอาจจะบั่นทอน คือความรักกลายเป็นจุดใหญ่ของชาวราศีเมษในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ แต่กว่าจะไปถึงความรักเดี๋ยวเราพยากรณ์ในเรื่องของการเงินกันก่อน คุณต้องระมัดระวังนะคะ แสดงว่าชาวราศีเมษเนี่ยเวลาที่ทำอะไรเนี่ยถ้าพลังงานมันไม่ได้มีความสุข อารมณ์มันไม่ได้มีความสุข มันก็จะส่งผลให้ลุกทุกเรื่องอะค่ะรวนไปหมด เอ้ย ต้องระวังนะเมษนะ อย่าเป็นคนแบบนี้ เพราะอะไรรู้ป่ะชาวราศีเมษนะบทจะเหงาเหงาเหงาใจขาดเลยอะแต่บทจะใจแข็งก็ใจแข็ง ไม่รู้จะแข็งขนาดไหน เป็นน้ำแข็งแบบขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เลยทีเดียว ทีนี้ ราศีเมษเป็นราศีที่ใหญ่ ดังนั้นเวลาที่จะขึ้นขึ้นสุดลงลงสุด เวลาที่รักใครรักสุด เวลาเกลียดก็เกลียดสุด นี่แหละค่ะคือสิ่งที่น่ากลัวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมดวงการงานกันก่อนนะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงรายเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมนะคะ เราไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดนะคะ ทุกคนยังมีเรื่องของ ลัคนาราศีนะฐานบุญฐานกำเนิดแตกต่างกัน ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ใช้จิตพิจารณาฟังไว้เป็นแนวทางนะคะอ่ะเรามาว่ากันที่ดวงการงานกันก่อน การงานอ่ะเส้นทางของการเงินดี นั่นหมายความว่าการลงทุนทำอะไรใหม่ ๆ ในช่วงนี้นะคะ จะไปในทิศทางที่ตอบโจทย์ดีนะ อาจารย์มองว่าเป็นแบบนั้น เมื่อตอบโจทย์ดีมันก็ทำให้คุณมีพลังในการที่จะลงทุนนะคะ ทีนี้ดวงของคุณอ่ะอยู่ในเส้นระนาบดวงงานอ่ะอยู่ในเส้นของการขอพร การบนบานศาลกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณนะคะทำงานแล้วคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางดีๆ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณนะคะ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ปัดกวาดหิ้งพระนะคะ ล้างศาลพระภูมินะคะ จะทำส่งผลให้ ดวงการเงินเนี่ยสถิตเป็นดวงโยงใหญ่เลยนะทำให้เงินเข้ามาเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะและดวงงานก็มั่นคงคุณสามารถรับมือได้ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคใดๆคุณจะรับมือได้เคลียร์ได้งานจบงานสำเร็จภายในกุมภานี้เลยนะคะงานค้างคาคาราคาซังอะไรก็ตามจะถูกเคลียร์จบนะคะการขอพรจะมีเกณฑ์ได้รับความสมหวังไปในทิศทางที่ดีดวงการงานด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะการทำฟาร์มดอกไม้การทำฟาร์มเห็ดนะคะหรือว่าฟาร์มเกษตรกรรมเนี่ยจะไปในทิศทางที่ดีคนทำเกี่ยวกับบ้านน็อกดาวน์บ้านจัดสรรคอนโดก็ไปในทิศทางที่ดีเหมือนเศรษฐกิจฟื้นตัวให้กับชาวราศีเมษได้เป็นอย่างดีนะคะด้านอสังหาริมทรัพย์ก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะ ทีนี้อย่างที่บอกค่ะมันช่วงอยู่ในระนาบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองการขอพรการบนบานการมูเตลูอะไรตามความเชื่อตามความศรัทธาส่งผลมากๆในเดือนนี้นะคะดังนั้นเน้นการขอได้เลยนะคะแต่ขอแล้วต้องลงมือนะคะคุณต้องผสานกับงานที่ขอแล้วเงินจะตามมานั่นหมายความว่าขออย่างเดียวแล้วนอนเกาพุงไม่ได้ราศีเมษต้องขอปุ๊บลงมือปุ๊บจับเขาเรียกว่าจับให้ถนัดกับสิ่งที่ขอทำให้ได้ในสิ่งที่ขอใช้พลังใช้ความสามารถด้วยและดวงจะนำพาการเงินที่เป็นเขาเรียกว่าพอเงินมันมามันต่อยอดมันไหลมาเรื่อยๆมันเหมือนเป็นหางว่าวค่ะมันมาได้เรื่อยๆมันโยงใยดึงตรงนั้นดึงตรงนี้เข้าหาคุณถือว่าเป็นคนที่ดวงการงานรอบนี้ดีนะคะถ้าทำธุรกิจเหล่านี้แม้กระทั่งเป็นเซลล์อ่ะคุณยังค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีเลยนะคะ พองานมันดีสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือคู่แข่ง เราจะได้รู้แล้วว่าช่วงนี้งานของคุณจะมีคู่แข่งหรือมีการปาดหน้าเค้กชิงผลงานเอางาน masterpiece ไปหรือว่าทำงานเสร็จไปแอบอ้างว่าเขาทำคนเดียวโดยทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่ทำแล้วไม่ได้ชื่อเสียงอันนี้ต้องระมัดระวังค่ะทำอะไรต้องทำให้เป็นและทำให้จริงแล้วเสนอตัวเองไปเลยอย่าเก็บตัวเองไว้ในมุมมืดอย่าเป็นคนเบื้องหลังคนเป็นคนเบื้องหลังเขาไม่ให้ความสำคัญกับคุณหรอกค่ะเมษอะเจอมาแล้วทำแทบตายมีคนเอาหน้าไปสฉิบนะคะแล้วตัวเองเป็นยังไงไม่เป็นไรหรอกเราเป็นคนเบื้องหลังแล้วถือว่าปิดทองหลังพระใช้ไม่ได้กับพ.ศ. 2566 นี้กับชาวราศีเมษ ทำเองเสนอตัวเองผลักดันตัวเองถึงจะประสบความสำเร็จนะคะต่อไปค่ะ เรามาดูเห็นไหมคะว่างานโอเคนะคะก่อนตอนที่เราพยากรณ์อันนี้เรายังไม่ได้เปิดไพ่ในตำแหน่งบนเนี่ย ไปในทิศทางเดียวกันละไปต่อค่ะด้านการเงินการเงินมาจากดวงงานโดดๆเด่นๆเลยโอ้โหมูเตลูอีกแล้วนะคะไพ่พระสังฆราชไพ่ราชินีพระจันทร์หรือว่าเขาเรียกว่าไพ่ของคนถือศีลเนี่ย ขึ้นมาอีกแล้วนั่นหมายความว่าคุณทั้งบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และก็มูเตลูสายวิญญาณเต็มที่เลยค่ะนั่นนะคะเกี่ยวพันกันมาทำให้ดวงการงานของคุณเข้มแข็งในรอบนี้ขออะไรก็ได้ขอไหว้ได้รับคือได้ในสิ่งที่คุณขอเลยแต่ก็ต้องสะสมบุญและบารมีและลงมือกระทำนะคะ การเงินนะคะถือว่าดีค่ะ แต่ว่าพอเงินเข้ามาเนี่ยให้ระวังเรื่องของบุตรบริวารคนอายุน้อยกว่านะคะ คนอายุน้อยกว่าอาจจะมีเกณฑ์ต้องใช้เงินเกิดขึ้นทำให้คุณได้เงินเข้ามาเนี่ยถูกใช้ไปในจุดที่เรียกว่าบุตรบริวาร คนรอบข้างที่อายุน้อยกว่า มันเป็นความจำยอมที่คุณต้องเอาเงินไปเกื้อกูลหรือไปช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาให้กับเขานะคะ อันนี้ก็คงจะต้อง ระมัดระวังเอาน่าจะเป็นเรื่องของการใช้เงินฟุ่มเฟือยของบุตรบริวารหรือว่าคุณอาจจะเต็มใจก็ได้นะ เช่นบุตรบริวารอยากได้รูบิดแพงๆหรือว่าอยากได้เครื่องออกกำลังกายลูกคุณอยากได้ iPad อยากได้เครื่องมือสื่อสารอันใหม่ทันสมัย อันนี้แหละค่ะมันก็คือเป็นเรื่องของการตอบโจทย์หรือว่าอยากได้เสื้อผ้าใหม่น่าจะเป็นการเสียเงินเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าความฟุ่มเฟือยที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นแบบนี้ด้วยนะคะ ตามเทรนตามดาราไปดูคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ค่ะ บุตรบริวารก็ขอเงินเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะ แต่ถามว่าดวงการเงินมีไหมมี แต่ว่าจะหายไปกับบุตรบริวารนะคะ ต่อมาเราไปดูในเรื่องของความรักกันบ้างเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวขอขยายตรงนี้นิดนึงนะคะ ขยายของไพ่ในตำแหน่งนี้นิดนึงนะคะ โอเค นั้นหมายความว่าดวงของคุณเนี่ยนะคะ งานดีเงินมาด้วยการเจรจาถูกไหม เพราะฉะนั้นคุณทำออกมาเป็นรูปธรรมได้เงินและคุณจะถูกบุตรและบริวารใช้คำพูด ใช้คำอ้อน ใช้คำแบบว่าคุณพ่อคะคุณแม่คะหรือที่รักจ๋าขอแบบว่าขอเงินหน่อยได้ไหมอ่ะอยากจะไปซื้อเสื้อผ้าใหม่อยากจะไปออกงานอยากจะไปงานมงคลเนี่ยแหละค่ะคือคุณจะเจอลูกอ้อนและคุณก็ต้องจำใจจ่ายให้เขาแบบนี้ถึงได้บอกว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเจอลูกอ้อนคุณไปคุยด้วยวาทะได้จิตวิทยาด้วยความรู้กับลูกค้าแต่มาเสียรู้เพราะว่าบุตรบริวารในเรื่องของทรัพย์นั่นเองเสียรู้ในที่นี้คือเขาเรียกว่าใจอ่อนนะคะ เรามาต่อกันที่ความรักกันบ้างเนาะ แม่กุมภาพันธ์นี้ถ้าเสียรู้แบบนี้สงสัยจะได้ซื้อแหวนให้แฟนละมั้ง ความรักค่ะคนโสดมีเกณฑ์พบเจอความรักจากคนที่ อายุน้อยกว่ากับรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะอายุน้อยกว่ากับรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ อาจจะมาเจอกันตามแหล่ง คนโสดอะตามแหล่งสถานบันเทิงหรือว่าตามห้างร้านสรรพสินค้าที่เป็นจุดหมุนเวียนการเงินใหญ่ๆการใช้จ่ายการช้อปปิ้ง shopping center แบบนี้นะคะคนโสดจะมีเกณฑ์พบเจอความรักที่นั่นซึ่งคนโสดเนี่ยอาจจะเป็นพนักงานทำในส่วนของธนาคารหรือพนักงานในร้านขายเสื้อผ้าหรือพนักงานแล้วเขาว่ามันเป็นในแนวของลูกค้าแบบนี้เดินเข้ามาเกิดการดูแลเอาใจใส่แลกไลน์แลกเบอร์โอเค ต่อมาค่ะในกลุ่มของคู่รักนะคะ คู่รักมีความสับสน โอลหม่านหัวใจนะคะ แสดงว่ารักกันถ้าคู่ไหนรักกันเกิน 5 เดือนหรือว่า 5 ปีนะคะ อาจจะมีปัญหานะคะ รอบนี้จะหนักหน่อย เพราะฉะนั้นคู่รักราศีเมษต้องระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังความไม่เข้าใจกันและทะเลาะกันด้วยคนอื่นน่ะนำพาเรื่องราวมาให้ทำให้เราแบบว่าเขาเรียกว่าทะเลาะกันด้วยเรื่องคนอื่น ถ้าไม่คุยเรื่องคนอื่นแล้วความคิดไม่ตรงกัน หรือคนอื่นน่ะเป่าหูเราเป่าหูเขาทำให้มีปัญหาต้องระมัดระวังคนอื่นมากๆค่ะ ต่อมาในกลุ่มของสามีภรรยานะคะ เอ๊ะ ถ้าเป็นคนโสดแอบแฮปปี้นะราศีเมษ แต่ถ้าเป็นกลุ่มของคู่รักกับสามีภรรยาที่แต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวอะนะคะ บอกได้เลยว่ามันเหมือนมีแบ่งรับหน้าที่กันนะคะ ในคู่แต่งงานเนี่ยจะแบ่งรับหน้าที่ และก็อาจจะมีเรื่องของการคุยเรื่องของหนี้สินเกิดขึ้นภายในครอบครัว พยายามที่จะลดทอนหนี้สิน พยายามที่จะไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย น่าจะมีเรื่องของ ไม่ได้คิดเรื่องของความรักเป็นเรื่องหลัก แต่คิดว่าเราจะทำยังไงให้หนี้สินมันหมดไป แล้วคุยเรื่องหนี้สินทีไรมันหงุดหงิดใจกันทุกทีเลย เพราะว่ามันมาจากความ เผลอในการซื้อของใช้บัตรเกินตัวอะไรแบบนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะคุยกันด้วยเหตุและผล พอคุยด้วยเหตุและผลก็จะหาทางปิดหนี้ได้นะคะ เพียงแต่ว่าแล้วแต่คนแต่แล้วแต่ดวงเนี่ย น่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้เวลาไม่เท่ากันเกิดขึ้นนะ ต่อมาโชคลาภค่ะ โชคลาภเลขที่คุณรอคอยที่มันไม่ออกอะนะคะ เลขที่บ้านเลขที่คุณรอคอยอาจจะมีเกณฑ์รอบนี้นะคะ โชคดีเข้ามาเลขเข้ามาแล้ว อาจจะเป็นเลข7หรือเลข6หรือเปล่า คุณรอคอยเลขอะไรอยู่คะ มีดวงนะคะ เป็นเลขที่คุณเล่นแล้วรอคอยเล่นหลายๆครั้งแล้วมันไม่ออกอะค่ะ อย่างน้อยเกินหลายๆครั้งแล้วอะรอบนี้จะมานะคะ ต่อมาค่ะ ให้ระวังอะไร คนที่ สุขภาพเกี่ยวกับลำไส้ เกี่ยวกับลำไส้นะคะ พวกลำไส้ โรคกระเพาะเนี่ย ระวังกำเริบแบบไม่ทันรู้ตัว เพราะฉะนั้นกินอะไรต้องระวังนะคะ ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก การบิดตัว การท้องอืดท้องเฟ้อ เกี่ยวกับลำไส้ การเจ็บลำไส้นะ มีเกณฑ์เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ ระมัดระวังเรื่องของการกินนะคะ ลำไส้มันก็จะ ผูกพันไปกับพวกระบบขับถ่ายนะ สิ่งดีๆนะคะ สิ่งดีๆคืออาจจะได้รับข่าวดีนะคะ รับข่าวดีจากเด็กเด็กน้อยๆเลยอะค่ะ ข่าวดีหรือว่าเกณฑ์การตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าข่าวดีลูกที่ กำลังเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะเบบีเนี่ยค่ะมีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมนะคะ คู่แต่งงานไหนที่กำลังมีลูกบอกเลยว่ารอบนี้คุณจะได้เห็นพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมของลูกของคุณอย่างไม่คาดคิดเลยค่ะ เขาค่อนข้างฉลาดแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีนะคะ นี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปดูในมุมมองภาพรวมสรุปให้กับโชคชะตาของคุณดีกว่าเนาะกับชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ ศรัทธาค่ะ อยู่บนพื้นฐานของความศรัทธานะคะ เชื่อมั่นสิ่งใดศรัทธาสิ่งนั้นแล้วแต่คนแล้วแต่ความคิดนะคะ อย่าไปวอกแวกกับกิเลสนะคะ อย่าไปยุ่ง อย่าไปพัวพันนะคะ สร้างรากฐานอย่าฟุ้มเฟ้อนะคะ อย่าฟุ้มเฟ้อ อย่าสร้างหนี้สิน แล้วก็สร้างรากฐานก็คือทำให้ชีวิตมันดีขึ้นจากนี้ไปในอนาคตเหมือนตำแหน่งนี้แหละค่ะที่อาจารย์บอกว่าอย่าโยงใยนะคะ จะโยงใยการเงินจะดีขึ้น ถ้าคุณอยากให้เป็นแบบนี้นะคะ คุณต้องไม่ฟุ่มเฟ้อ ไม่ไปหลงกับ สุราเมรัยอบายมุขลดได้ลด แต่ไม่ได้บอกให้งดนะคะ แต่ลดได้ให้ลดนะ แล้วใบนี้จะเกิดขึ้น การเงินที่เป็นรากฐานแล้วก็มั่นคงมากๆในชีวิตครอบครัวของคุณค่ะ ก็ถือว่าทั้งสองสำรับนี้สอดคล้องไปในทิศทางที่เน้นย้ำการสร้างรากฐานตั้งแต่กุมภาพันธ์ก็คือสร้างความชัดเจนนะคะ เขียน mind map เขียน planner ดีๆแล้วกันนะคะ รับรองว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนเรื่องของความรักว่าแล้วเชียวความรักเนี่ยจะทำให้ชาวราศีเมษค่อนข้างสั่นคลอนความรู้สึกแล้วมันหมดพลังในการทำอย่างอื่น ทั้งๆที่ดวงด้านอื่นมันดีนะ ดังนั้นความรัก คือกลัวแฟนไม่รักก็เปย์เต็มที่ กลัวลูกไม่รักก็ใช้ให้ลูกอยากได้อะไรก็ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องกับความรู้สึกดังนั้นลองวางแผนดีพูดคุยกันนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ฟุ่มเฟือยด้วยนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อน ใครแชร์คลิปนี้อาจารย์ปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกท่านนะคะ ได้พบความสุขสร้างรากฐานการเงินที่มั่นคงอย่างยอดเยี่ยมและดีเยี่ยมนะคะ แชร์ให้เป็นกุศลให้กับคนทั่วไปได้ลองฟังดวงดูแล้วเขาจะได้จัดระเบียบความคิดจัดระเบียบชีวิต ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือว่าสมพงษ์ดวงกับเขาไม่สมพงษ์ดวงกับเขาอย่างไร การเตือนการเป็นสิ่งที่ดี การแชร์ออกไปเป็นสิ่งที่ดีค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า